น้ำมันลงไป ท่านผู้ชม กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย ท่าเยอะครับท่า
เทมา
เดี๋ยวเฮ้เนี่ยปกตินะตอนนี้เชฟกระทะดังนะครับ
เทแล้วไหม
หนัง
ไม่เทใช่หมอ
ถ้าไม่ดังเชฟไม่ทำครับ ผัดให้หอมนิดๆนะครับ ตัวนี้ผัดให้หอมนิดๆแล้วเราก็
เป็นแห้งไหมนี่
นะ
เป็นแห้ง
กับแก้มเด้
อ้าว เครื่องถึงสิ
เครื่องมันต้องถึงพริกถึง ขิง
เป็นแห้งเป็นแห้ง
นี่ครับ
รับรองว่าไม่มีกลิ่นนะครับตัวนี้ตัวนี้เห็ดนะครับ
เป็นเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดโคนน้อยนะครับ
เห็ดอุจุนะครับ
เราไม่ผ่าใช่ไหมครับ
หัวมันจะบานๆจุ่มๆหน่อยนิดนึงนะครับ
ไม่ผ่าเนาะเอา
ตัวนี้มันก็จะปุ้มๆนิดนึงนะครับ
ใส่ อ่าใส่ทั้งดอกเลยครับ
อ่านะครับ
นี่ผ่านการล้างมาแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านการล้างเรียบร้อยนะครับ
ขูดขาแล้วก็ล้างมาเรียบร้อย
เดี๋ยว
เออ
ยังมีที่คีบไหม ผมไล่โต๊ะไปนั่นน่ะ
มันต้องไข่มีไข่หรือยังครับ
ไข่แล้วครับ เอาหมดเลยบ่
โมเป็นลายโผดบ่
มันคือหลายผลนะ
ต้องใส่ไข่ด้วยใช่ไหมแบบนี้
แน่นอนครับ
ใส่ใส่ครับมีไข่เอาไข่มานิดนึงครับ
เบอร์
เอาไข่มาหน่อยไข่มาหน่อย
ก็ผมมีไข่เลย
ใส่ไปนิดๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ
ไข่คุกกี้ก็ได้หรอ
โอ้ มันก็จะโหดไข่แล้วเว้ย
ตอบเป็นหวานนิดๆนะครับ
มันหอยล่ะ
เดี๋ยวนะครับน้ำมันหอยเราจะใส่ ตอนที่เราจะให้มันหอมนิดนึงนะครับให้มัน
ใส่น้ำได้ไหมนี่
ไม่ใส่นะครับเอาเป็นผัดแบบเชฟกระทะดังนะครับ
กระทะซ่อนไหมจะซ่อนไหมครับ
มีไข่ด้วยครับ นะ
มาแล้วครับ
ตัวนี้คือน้ำมันหอยนะครับ
เยอะเลยเยอะเลย
อืม
ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็ม
โอ้
นั่นน่ะซีอิ๊วขาวล่ะ
แล้วก็ แล้วก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มเริ่มดังแล้ว
เขาใส่น้ำปลาไหมนี่
น้ำปลาเราใส่สุดท้ายครับเพื่อจะให้เกิดความหอม
โอ้
ผงชูรสไม่ต้องนะครับ
มีสูตรมาครบแล้วครับตอนนี้
คงจะไม่ใส่แล้วแหละเพราะใส่รสดีไปแล้วใช่ไหม
ถูกครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขอพริกหน่อยนิดนึง
ครับ
พูดทายตอนเอาพริกมาดิเทคือหยังนี่
อ่าดูนะครับ
เทเท
โอ้ยแสบ
อ่านะ
ไปนั่นโอ้ย
กินได้ก็กินนะครับท่านผู้ชม กินไม่ได้ก็เททิ้ง
หน้าตาสุดยอดครับเหนียวเหนียวข้นดีเหลือเกิน
เริ่มสุกแล้วนะครับ
ผัดเห็ดโคนน้อยนะครับ
โคนนะ
โดย
ช่วงนี้ครูกี้ปลูกเห็ดขายเห็ดอย่างเดียวนะครับ
เชฟทวีนะครับ ติดตามในช่องบ่าวกี้ชี้เป้าได้เลยครับ ตัวนี้ลงนะครับ
รอ วันนี้ลง YouTube ด้วยนะครับ
ถ้า ถ้าคนดูเยอะก็จะทำบ่อยๆนะครับแบบนี้
หากินไม่ได้นะครับกินได้ครั้งเดียว เดี๋ยวเชฟจะลืมสูตร นะ
โอ้โหรอรอครับ เขาได้ยินเสียงคอแล้วรอ
คน สังเกตว่าท่านผู้ชมเรามารอทานกันตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้บ่ายสองโมงครับไม่ไหว
ยังไม่ได้ทานนะ ตอนนี้
น้ำปลา เราก็เตรียมไว้ก่อนใกล้จะเสร็จแล้วเราค่อยใส่น้ำปลานะครับให้มันหอม
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ที่แล้ว
เนื่องจากเห็ดไม่ได้ผ่านะครับก็จะใช้เวลา ผัดนานนิดนึงนะครับ
สูตรของเรานะครับ ไม่ต้องใส่ไข่นะครับนี้ สูตรของเราไม่มีอะไรเยอะแยะ อ่าปิดฝาสักหน่อย
ครับ
เพื่อให้เขาอบ
ต่อกันนะครับ นี่ เชฟฟังกินอยู่ว่าสุกหรือยัง
เชฟกระทะใหญ่นะครับ เสียงดังครับไม่ดังฟังไม่ชัดไม่อร่อย
เผ็ดไหมนี่ เผ็ดอยู่อ่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อ่า อ่ะคนกล้าตายหน่วยกล้าตายเรามาแล้ว
ลองชิมครับเชฟทวี
ชิมเบิ่งเผ็ดบ่
เชฟต้องไม่กลัวร้อนครับเชฟทวีต้องไม่กลัวร้อน
มาฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะ
ไม่รับฝากซะด้วยครับ
เป็นยังไง
โอ้โห
อร่อยจนเลีย
ว้าย
อร่อยจนต้อง
ร้อน
ร้อน
เลียมือเลยอ่ะ
ยังไม่นัวนะ
อ่าทีนี้เราจะเร่งไฟให้สุดนะครับแล้วเราก็จะ ให้กระทะมันแห้งๆนิดนึงครับเพื่อความหอมของน้ำปลา
แหว
เมื่อน้ำปลาเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็ไปดึงกลิ่นน้ำปลาลงมานะครับทีนี้
ตลกนะ
เราก็ลดไฟลงแล้วเราก็ปิด อ่า
ไปไปนั่งกิน
กลิ่นน้ำปลาก็จะมานะหอม
โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าสูตร ผัดน้ำปลา
เออ
อ่าไม่ใส่หอยนะครับ อ่าครับ
รอที่โต๊ะได้เลยครับรอที่โต๊ะได้เลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับดูนะครับ
ให้เอาให้เจ้านาย
เอาเอาเอาจานไม่เอาเอาจาน
อ่าถ่ายตอนตอนที่ลงนะครับ
เอาไว้บนบนหัวได้เลย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่านี่
อ่า
อ่านี่ครับนะ
โอเคมาเจ้านายมา
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เสร็จนะครับตัวนี้
อ่าผัด ผัดเห็ดโคนน้อยนะครับโดยเชฟ
อืม ถ้าไม่พอเดี๋ยวผัดให้ใหม่นะครับ
ทวี
มีอีก
โอ้
โอ้ยเก็บใส่
นี่เราจะเชื่อ
นึกว่าจะอยู่ให้ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เท่แบบเฮียท่มลงอ่ะนะ
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
โอ้ท่าเยอะมากครับเชฟท่าเยอะครับ